ลี่หวัดดี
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 เออดีดี
ชายเลี้ยงเหรอขอบใจเอานมเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
เฮ้ยเปล่า
โลดึงป้ายออกป้ายอะไรป้ายบนกล่องข้าวไง เอาช่วยกันหยิบแล้วชายเขาชอบจ่าย
หวัดดีเจ้าน้อง
เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะ
ชายกายเลโทวัยรุ่นย้อนยุคเก้าสิบ
คุณเป็นใครนะ
ชายไกลเลโทวัยรุ่นย้อนยุคเก้าสิบ
เดี๋ยวโดนญาติอ่ะไม่สบายเหรอ
คุณสิไม่สบาย
โอ้ยแล้วแต่งตัวอะไรมาเยอะแยะ
เปิดหูฟังนะ
เดี๋ยวโบกแล้วเดี๋ยวโบก
แม่ผมบอกว่าสาวๆอ่ะเขาชอบผู้ชายแต่งตัวแบบนี้
ยุคเขาหรือเปล่าใส่แว่นดำอย่างเงี้ยผมโบกได้ง่ายนะ
โบกอะไร
ฮะโบกรถเขาไปด้วย
ไม่มีตังค์เหรอ
เออไม่มีตังค์ดิ
อุ้ยแต่ตลกอีกนานไหมน่ะจะมีอะไรจะถามหน่อยสาวๆชอบอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้
เอ้าแล้วทำไมไม่ไปถามแม่คุณอ่ะ
เอาก็แม่ผมไม่รู้ไง
หนึ่งเลยนะชอบรูปหัวใจ
โอเคผมเข้าใจละแล้วสองอ่ะ
ผู้หญิงผมยาวเขาต้องหาอะไรติดผมสิ
เข้าใจละแล้วสามอ่ะ
โชว์ความเป็นสุภาพบุรุษเราต้องรู้ว่าเขาชอบกินอะไร
ก็ไม่น่ายาก
จะกระดกแว่นทำไม
แล้วสี่น้องอ้วน
อ่าผู้หญิงเขาชอบคนตลกมีมุกมีบทมีกรอะไรแบบเนี้ย
กรประตูใส่แก้อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยโง่จริง
ๆก็นี่ไงมุกผมลองซ้อมกับคุณเนี่ย
เอ้าโอ้โหครูครู
แพรรี่มาหรือยังนาแผนนี้ของเจ้าอ้วนมันน่าจะ work เดี๋ยวเราไปแอบดูดีกว่าตามแผน
<laughs> แอบดูมันอยู่นานแล้ว
ดูอะไรอ่ะ
เอ้าก็ดูชายดิเห็นว่ามีกล่องข้าวด้วยนะ
แล้วกล่องข้าวมาเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ
อืมเกี่ยวดิไม่ต้องพูดมากก้มหัวไป
รีครับลืมของไว้ที่สวนน่ะรีบมาเอาด้วยนะ
ได้ได้ชายเอ๊ะแต่เราไม่ได้ลืมอะไรไว้ที่สวนนะหรือลืมเดินไปดูก็ได้ลืมอะไรไว้อะแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเดินมาเห็นกล่องข้าวปั๊บก็จะรู้ว่าเป็นของชายปุ๊บ
รีบไปเร็วก่อนเจ้าลี่จะเห็นกล่องข้าว
เฮ้ยแต่มันของชายนะ
โอ้ยหุบปากแล้วรีบวิ่งไป
เราลืมไว้ตรงไหนอะ
อ้าวลี่หวัดดี
อ้าวหวัดดีดักโล
เฮ้ยไปนั่งบังไหมวะรีไม่เห็นดิ
โลดึงป้ายออกป้ายอะไรป้ายบนกล่องข้าวไงขยำขยำขยำเสร็จยัง
อ่าเสร็จแล้วแล้วทำไงต่อ
ปลาใส่หัวเป็ดมั้งเฮ้ย
เออเห็นชายมั้งปะ
ไม่เห็นเลยอ่ะลี่
ชายมันโทรมาบอกว่าลืมของให้รีบมาเอาอ่ะ
มันจะมีได้ยังไงเนาะโล
นี่ไง
หุบปากแล้วหยิบกล่องข้าวขึ้นมากิน
กินอะไรอ่ะหุยไข่ดาวรูปหัวใจด้วย
ฮะรูปหัวใจด้วยเหรอ
จะโลกินอะไรอ่ะหุยไข่เจียวรูปหัวใจ
ฮะ
ไข่เจียวรูปหัวใจเหรอ สั่งมากันเองแล้วงงอะไรอ่ะ
เออนั่นดิแล้วเราจะงงกันทำไมอ่ะ
อุ้ยเจ้าดักกี้เจ้าโลมาแย่งกล่องข้าวชาย
โอ้โหคนทำนี่ช่างน่ารักเนาะไข่ดาวรูปหัวใจ
ไข่เจียวด้วยเห็นแล้วมุ้งมิ้งจะพูดกันเพื่ออะไรสั่งกันเองไม่ใช่หรอ
เออใช่ใช่เทซอสกินกันดีกว่า อืมหวานปาก
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
ทำไมปากเองน้ำตาลติดหรือไง
เดี๋ยวเอาซอสบีบใส่หน้าหรอก
แล้วสรุปมีใครเห็นชายปะ
ไม่เห็นเว้ย
ไม่เห็นโว้ย
ลี่ถือซอสไว้ดิ อ้าว
ไข่ดาวรูปหัวใจทำไมอร่อยจังเลยคนทำนี่ช่างน่ารักเนาะ
ใช่ถ้าเป็นเชได้แบบนี้นะเชเขินเลยอ่ะ
อืมตัวแสบ วิธีที่หนึ่งก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเสียทั้งค่าข้าวเจ็บทั้งใจแต่ไม่เป็นไรรักแล้วต้องสู้
ไปหาของดิจะยืนทำอะไรอ่ะหรือไม่ก็ไปซื้อน้ำให้พวกพี่ก็ได้
เรื่องอะไร โทรหาชายดีกว่าทำของร่วงไว้ตรงไหน
เฮ้ยรีบปิดเครื่องก่อนดิซวย
เอ้าปิดเครื่องซะงั้นแล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนอะเจ้าชายนะเจ้าชายเจ้าลูกหลิกเฮ้ยเซ็งว่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะไข่เจียวรูปหัวใจ
ไข่ดาวก็เหมือนกัน
กินไปเลยนะ
เอ้ยอยากมีเรื่องเหรอ
เดี๋ยวหน้าทิ่มนางเป็ดเงียบไปเลยนะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ไปและคนยิ่งหงุดหงิด มองหน้าแม่เดี๋ยวจะกิดได้ เฮ้ยเบาๆเดี๋ยวพื้นพัง ไม่ต้องพูด
เสียคะแนนตั้งแต่วิธีแรกแต่ไม่เป็นไรเจอกันวิธีที่สอง กินไปเลยนะกินให้อิ่ม
อ้าวของนายเหรอ
เออนั่นดี
ของผม รีชายต้องขอโทษด้วยนะตอนนั้นแบตหมด
เออเออไม่เป็นไรเออแล้วของลี่หายตรงไหนอะ
ชายน่าจะจำผิดนะ
เออเออโอเค
กินน้ำอะไรสั่งเลยนะครับ
เออเออกำลังดีเลยคอแห้ง ชายลี่กินอะไรดีอะ
หน้าหวานๆอย่างคุณก็ต้องกินนมเย็นสิครับนมเย็นแก้วหนึ่งครับแล้วก็โกโก้อีกแก้วหนึ่งครับ
ขอบใจนะ
ไปดูต้นไม้ก่อนไหมลี่
เออดีดี
เฮ้ยรีบไปดิเห็นชายพารีบไปเลี้ยงน้ำ
ไปดี ลาปากเลยของ
รีหวัดดีรีหวัดดีรีหวัดดี
เออดี เออดีดี
ชายเลี้ยงเหรอขอบใจเอานมเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
เฮ้ยเปล่า
แดงมะนาวโซดาแก้วหนึ่งค่ะ
ชานมแก้วหนึ่งค่ะ
ผมไม่ได้เลี้ยงพวกคุณ
ฉันจะบอกลี่ขี้งก
เอาให้เต็มที่ดิโอ้ย
มีอะไรเหรอชาย
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าเมื่อกี้เพื่อนจะกินน้ำท้ายก็เลยซื้อให้ด้วย
อ๋อดี
ถ้าเราบอกไปก็เสียฟอร์ม
อะไรนะ
อ๋อหมายถึงอยากให้รีกินเยอะๆอากาศมันร้อน
อ๋อ
อากาศมันร้อนต้องกินน้ำเย็นๆ
ใช่ใช่ชายสดชื่นมากเลยอะ วันหลังอ่ะไม่ต้องเลี้ยงน้ำนะลี่เกรงใจ
อุ้ยไม่เป็นไร
ใช่ ไม่เป็นไร
อืมไม่ต้องพูด
อะไรนะชาย
อ๋อบอกยินดียินดี
เห็นปะแค่นี้เราก็ได้กินน้ำฟรีแล้ว
เออ ประหยัด
นิสัยไม่ดี
ไม่ต้องกิน
กินดิ
ชายต้นกระบองเพชรสวยอ่ะ
เอาไปเลี้ยงสักห้าร้อยต้นไหม
ทำไมเยอะจังอ่ะบ้านลี่ไม่พอปลูกหรอก
ใช่นางเป็ดบอกอยากเลี้ยงกระบองเพชรพันต้นน่ะ
ข้ายังไม่ได้พูดเลยนะ
ส่วนเจ้าโลอยากปลูกต้นกล้วยไว้ในห้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เผื่อหิวไงจะได้เด็ดกิน ไหนลองทำดิ
เฮ้ย คนไม่ใช่หมีแพนด้า
ลิง
ของพวกเรามาก่อนเลยสองแก้ว
อร่อยไหมกี้
ไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ยมาด้วยกันนะและพี่นิดเป็นคนบอกด้วย
ชายชอบกินโกโก้
ครับ
ลี่ก็ชอบกินนะ
เดี๋ยววันหลังชายสั่งให้
อ้าวของฉันมาแล้วเหรอ ขอบใจนะชาย
อุ้ย
ขอบคุณนะ
ขอบใจนะ
อะไรนะ
บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ้าพวกตัวมารขัดขวางความรัก
อะไรเหรอ
อ๋อเปล่าจ้าอยากได้อะไรอีกไหม
ตอนนี้ลี่ยังอิ่มอยู่เลยอะ
อืมเคเคเควิธีที่สองจะอ้วนพอได้
ลี่กินลูกชิ้นไหมอร่อยอร่อยนะ
มาเร็ว
โอ้ยเจ้าคนนี้รู้มาก
เออเออกำลังหิวเลย
เอาหยิบหยิบหยิบเดี๋ยวชายเลี้ยง
ได้เลย
งานนี้ชายกระเพราฉีกแล้ว
ฮะว่าไงนะชาย
อ๋อชายอยากกินหมูฉีก
อ้าวช่วยกันหยิบเร็วชายเขาชอบจ่าย
อุ้ยน่ากิน
ดักกี้รู้มากนะ
ชายไม่จ่ายให้หรอ
อะไรอะไรผมบอกใจทั้งหมดนะรี่หยิบไปเยอะๆสิ
ไม่เอาแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ขอบใจนะชาย
ขอบใจชาย
เออ รี่แกว่งใช่ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวติดคอ
ชายไม่กินเหรอ
เออนั่นดิ
ไม่หิวหรอ
อิ่ม กินอีกไหมล่ะเดี๋ยวชายซื้อให้
ไม่เอาอิ่มแล้วแต่เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
เพื่อนไง
อืม
ถึงจะไม่ตรงกับแผนเจ้าอ้วนเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่มั้งพาสาวเลี้ยงลูกชิ้น อร่อยมั้ง
ทำไมต้องพูดเสียงเข้มใส่ลี่อะ
ถามพวกมันจ้ะ
อร่อยจ้ะ
อร่อยจ้าขอบใจนะจ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
เลี่ยม
เอ้าด่าลี่แล้วเหรอ
เปล่าพูดเล่นกับพวกมันจ้ะลี่ชอบไหม
ชอบชอบลี่ชอบกินลูกชิ้น
ได้คะแนน ลี่เวลาคนเรากินอิ่มมากๆต้องทำอะไร
นอนไง
อุ้ยไม่ต้องยุ่ง
เล่นเกมไง
ไป
ดูหนังฟังเพลงไง
ไม่ต้องสแลน เวลากินเสร็จแล้วมันจะมีเสียงเอิร์กเอิร์กอ่ะ
อ๋อไก่ไงไก่ไก่
หรือไม่ก็เป็ดอ่ะ
เป็ดมันร้องกาบกาบ
แล้วมันคืออะไรอะชายบอกมาดิ
มันคือการเรอ
เลอที่หมายถึงแน่นท้องขับลมขับท้องอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ใช่ ถ้าเราไม่เลิกออกมานะ มันจะอึดอัด
ประมาณ
ด่าลี่เหรอ
อ๋อเปล่าเปล่า
การเรอเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถึงมันจะดูไม่มีมารยาทไปนิดนึงอะโลโชว์ดิ
อุ้ย
ปาลี่ไปเหอะ
เอ้ยลีเดียว
เรอก็คือเรอชายอะไรนักหนา ไป
อุ้ยจะบอกว่าเรอทักรักเธอ อุ้ยแต่มาขัดแผนชายซะได้ จากพรุ่งนี้ตัวมารขัดขวางความรักเฮ้ยตอนที่สองเราจะเจอแบบนี้ไหมเนี่ย
ฉันว่าเมื่อกี้ฉันรู้นะว่าคืออะไรอ่ะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
รีเอ็งไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้ เลอก็เลยขับรถไง
โอ้ยแบลจริงๆไปเจอกันตอนที่สองเลยค่ะ
อืมอ๋อลี่รู้ เลอเปรี้ยวเจ้าโลไง